วันนี้เราเป็นแก๊งมีมีหมวกใช่ไหม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องต้านะฮะ วันนี้ไม่น่าจะมีไหว้เวทีนะฮะจะไหว้อีกทีวันที่ สิบห้าสิบห้าครับแต่ว่าไปแห้งเตะ เออ ขึ้นมากี่โล บ้า ยันรถเหาะ เราไปสอบไปขึ้นมาสามกลุ่มนี้ครับแม่ขอ ดูรูปชัดๆหน่อยครับ น้องโบ๊ทนะครับ ถามแม่ไม่ถามครูบ้างเหรอ
เหมือนเจ้าแม่มึงหัว
น้องเนิร์ดนะฮะ
น้องแข่งก่อนครับตอนนี้
ทำไม
หัวเราะ
Bluetooth mode. Bluetooth connected.
ครับแต่มีคนอยากเห็น เด็กเก่งเป้งนะฮะ จอบขั้วมันยิ่งเปล่าลวดพะนะ ยืดสุดแขน นี่ หลีทางนะฮะ ต้องรีบกลับมาฮะเพราะว่า มีท่าเต้นที่เขายังไม่ได้รับนะฮะที่เพื่อนๆเขารับไปแล้วเมื่อวานนี้นะฮะต้องรีบกลับมาตามท่า ทำสะพานโค้งได้อยู่ในไหนมาครับ ตัวอ่อนอยู่นะ ลงอีก ครับ นี่น้องแมนอยู่นี่ฮะ ไม่ติดเนาะไม่ติดไม่ติด ไม่ได้ใส่อะไรลงไปเลยนะฮะ ใส่ก็ความน่ารักของเด็กๆเข้าไปเนี่ย ถ้าพระโมงพื้นพะนะ ถ้าพระโมงพื้นพะนะแม่เขาว่า
โอ้ มงไงแล้วไม่มองนะ
บนเป็นสภาพ ไม่กล้าลงสักทีมันยังไง เออ มันต้องดัดหลังหลังแข็ง